แตก
何
เวอร์จัด เฮ้ยสุดเกินโอ้โห แตก นี่เหรอครับป๋าอาร์มที่ เอฟ ซี อยากจะให้แป๋มวัดดวงไปหนึ่งหนึ่งด้วยซะหน่อยก็ไม่เห็นตึงเท่าไหร่เลยนะต้นคลิปเนี่ยพี่ก็จะไปหนึ่งหนึ่งให้ตามคำขอ เอฟ ซี แล้วกันนะครับถ้าน้องๆคนดูกดไลค์ให้พี่ได้นะฮะกดได้หรือเปล่ากดไลค์เลื่อนมือลงไปกดไลค์ให้พี่หน่อยนะแล้วก็กดติดตามเดี๋ยวพี่จะโทรหาป๋าอาร์มตอนนี้แหละครับก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับอืม
โอ้โหโดนโดนป่าปาดหัวไปได้เม็ดเดียว
คุณไปแล้วครับเดี๋ยวแล้วกันเช็คว่าตายหรือยังอ่ะครับทุกคน
ตอนนี้เหมือนป๋าจะใช้ไม้ห้าบาทหรือเปล่าครับทั้งวัน เอฟ ซี น่าจะเห็นจะจะจะเห็นพี่แผมว่าโดนชนะบ้างครับเป็นหนึ่งหนึ่งกับใครก็แพ้คนตลอดนะจริงๆ
เฮ้ยใช่เหรอทิวก้าใช่เหรอน้องโอ้ นี่เหรอครับราราชายิงหัวมาตัวอย่างเงี้ยผมไม่เล่นต่อ
ตามตาม มาเราจะมาได้กับแป๋มวัดดวงกันทุกคน
นี่แหละครับคุณดูแบบของมาเยอะแล้วไงครับผมแต่เห็นแป๋มวัดดวงใจกับป๋าอาร์มหน่อยครับในตอนตอนนี้ตัดเฉพาะตอนเวอร์ไปลงหรือเปล่าครับ
อยากรู้ว่าแป๋มวัดดวงจะยิงหัวเป็นไหมครับเห็นทำแต่เก็บโครงแคปชั่นนะครับทุกคน
โอ้ก็เดี๋ยวนี้เขาเป็นราชาอัดตัวแล้วครับคุณ
ถ้าได้ก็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 อยากขอไฟให้แป๋มวัดดวงไปปวดร้อนแหละครับ
กดเลยนะครับกดเลยนะครับก็ป๋าอาร์มใคร
แล้ว
เอฟ ซี ป๋าอาร์มก็เตรียมทำใจไว้หน่อยนะครับจะแพ้แป๋มวัดดวงวันนี้เกมแรกผมต่อแบบไม่ใส่เกราะด้วยครับขอยิงหัวนะครับ
หวั่นนะทุกคนผมหวั่นวะเขาตึงจังวะ
ทำอะไรดูแค่ชื่อก็รู้แล้วนะครับว่าตึง
จังหวะนี้ว่าไง
คุณแปมทำ
มันจะนั่งแอบแอบมอง
คุณแปมทำอะไรอะดูคุณแปม
อะไรก็หลังไอ้วอพี่
อ๋อไหนวอลเหรอได้คุณแปมเลยผมจะให้
เจลูอัดตัวไฮไลท์ไม่ดี
โอ้ไม่เห็นหัวมันในคลิปเลยครับโอ้ไม่โอ้ไม่เห็น
ไม่เห็นยิงหัวเลยโอ้ไหนว่ามันยิงหัวราชายิงหัวไหนครับไม่เห็นยิงหัวเลยราชาอัดตัวก็ไม่เห็นยิงคมอะไรเลยยิงแตะลมอะไรโอ้
เฮ้ยน้องน้องพี่เองดู
เลอะเทอะ
damage นะครับเองดู damage นะครับพี่ทำไปแล้วครับตอนนี้
อ๋ออ๋อครับครับครับอ๋ออ๋อโอเคครับโอเค
ตอนนี้พี่แบบ damage นำป่าไปแล้วนะครับอืม
แล้วครับจังหวะนี้เหมือนโอ้โหโดนโดนป่าปาดหัวไปได้เม็ดเดียว
คุณไปแล้วครับเดี๋ยวแล้วกันเช็คว่าตายหรือยังอ่ะครับทุกคน
ตอนนี้เหมือนป๋าจะใช้ไม้ห้าบาทหรือเปล่าครับทั้งวัน เหมือนจะป๋าอาร์มจะนำสกอร์ไปแล้วครับหนึ่งศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะ
คุณก็เล่นปืน one shot หน่อยนะครับคุณจะมาเล่นปืนอัดตัวเหมือนผมไม่ได้นะ
แค่หายใจอ่ะอยู่ๆก็ตายต่อหน้าต่อตาโอ้
เอ้ยลืมไอ้วอ เห็นดูน้อง
คุณแปมทำอะไรครับคุณแปมคุณไปจะเล่นเชิงเดิมพันกับผมเหรอ
เฮ้ย
อ๋ออันนี้คือหวันต้องแบบหลบหลังไอ้วอนั่นน่ะ
เหมือนป๋าอาร์มจะมุด
เอาอะไรล่ะอะไรนะป้าอ๋อ
เจ็บจัดป๋าอาร์มว่าไงจังหวะนี้ป๋าอาร์มออกซ้ายออกขวามาแต่ว่าดวงที่แบบว่าไงโอ้โหเปิดโคโน่ยิงอย่างเหลี่ยมเลย นะครับป๋าอาร์มคือมันจะทำเชิงตึงหรือเปล่าเงียบตอนนี้ยังไม่พูดอะไรเลย
โอ้
อุ้ย
ไม่หอน
เมสเดียวเลยเหรอ
คือเราก็ต้องยอมนะมุมนี้คือแบบลูกซองมันจะได้เปรียบกว่าปืน ยู เอ็ม พี นะครับคนดู
ไม่ไม่ คือคือพี่แปมไม่มีไอวอลครับคือพี่แปมไม่มีไอวอล
ได้หรอได้หรออืม
เออใช่คือคือพี่ไม่มีไอวอลครับก็ไม่ก็ไม่
อ๋อ
ไม่
ต้องดีใจอะไรนะครับเกมเนี้ยไม่ต้องดีใจอะไรก็ดูเกมนี้ครับไม่เป็นไรครับผมก็แค่อยากจะแจกแต้มให้ให้แบบ เอฟ ซี ป่าอาร์มได้สักสองแต้มไปก่อนไงครับ
เชดลู
ได้ค่ะ
เจอราชาภาคอีสานเกมนี้แหละครับอืม
จะไปครับ
พี่แบบว่าหน่อยดีไม่เห็นมีฝีมือเลยว่ะ
เออน้องมันยังไม่เริ่มยิงน้องแบบเขาแบบเขาเก่งแต่หลังไอวอลน่ะดูดูดูดิ
อ๋ออ๋อ
ว้าว
อ๋อโดดเป็นจิงโจ้แล้ว
โอ้อะไรอะอุป่ามาตัวผมดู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 
อุ้ยเหมือนปวดหัวปวดหัวว่ะปวดหัวว่ะอุ้ย
อูป่ามาตัวขึ้นสังหาร
ราชายิงหัวตัว
ผิดหวังนะอย่างเงี้ยอย่างนี้มาเป็น F F C แบบวัดดวงดีกว่านะครับ
ราชายิงหัวตัวเออ ราชาอัดตัวขอยิงตัวนะครับราชายิงหัวทำไมนำในยิงตัวครับ
เออเสียคุณไม่บอกที่จะใช้ชื่อราชาแล้วอย่างเงี้ยไม่น่าแต่งตั้งให้เป็นราชายิงหัวเลยอย่างเงี้ย
จริง คุณต้องถอนมงกุฎออกนะครับจริง
เออเอฟ ซี ไม่น่าอวยเยอะเลยอย่างนี้มี
ๆเออ
มายิงตัวผมมี
เองต้องเข้าข้างใครสักคนดิเองต้องให้กำลังใจดิ
ไม่ใช่ครับวันนี้เขาเรียกว่า
ไม่ต้องครับ F F F C ที่มาดูของให้กำลังใจผมเยอะแล้วครับคลิปนี้ เขาอยากดูเขาอยากเขาอยากเห็นตาอาร์มชนะบ้างอะครับ
เอฟ ซี น่าจะเห็นจะจะจะเห็นพี่แผมว่าโดนชนะบ้างครับเป็นหนึ่งหนึ่งกับใครก็แพ้คนตลอดนะจริงๆ
เฮ้ยใช่เหรอเราดูก้าใช่เหรอน้อง
<laughs>
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยมันจะเจอเหลี่ยมกันหรือเปล่าแต่วันนี้ป่าอาร์มเจ็บจัดแล้วนั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
นะครับเหมือนจะจ้องตาอุ้ย
เอาเอาเอา
คุณแปมคุณเล่นอะไรของคุณล่ะคุณแปม
เขาเรียกว่าเชิงหนาครับผมเฮ้ยคุณคุณเข้าหลังผมนะเมื่อกี้
แบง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 โอ้โห
เอา อู้ไม่พอไม่พอเฉย
โอ้โห กดแช่เหมือนแช่ออนซอนเลยครับโอ้เกิด อุ้ยนี่ไงเจอเหลี่ยมโอ้โห
โอ้
ราชายิงหัวตัวมาซะ
อัดตัวโอ้อัดตัว อัดตัวมาน้องๆคนดูอยากอยากอยากดูคลิปนี้ต่อไหมครับพี่ไม่มีกำลังใจเล่นแล้วครับผม
อืมโอ้ถ้ามาเจอกับผมผมก็ไม่ไม่น่าจะเป็นทั้งสองนะ เอาละครับจังหวะนี้มันจะดันหาเลยหรือเปล่าพี่แบบว่าโดนมันจะมีความมั่นใจขึ้นมาอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับจังหวะนี้จังหวะนี้ว่าไงปะอาม โอ้โหมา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 
นี่ นี่หรอนี่หรอนี่หรอ
โอ้โหกดแช่เกินโอ้โห
นี่หรอ นี่หรอปามนี่หรอ
โหดเกินโหดเกิน
ก็เจอส่วนไปดีครับ
ดูทำทำตัวครับนี่ครับคนดังช่องสองล้าน sub ใน TikTok ช่องเก้าแสน sub ใน YouTube ครับดูทำตัวครับทุกคน
สมฝีมือไหมลูก้าลูก้าเองว่าสมฝีมือไหม
อืมก็สมก็สมฝีมือราชาภาคอีสานโนวันโนตึงโนโหดโนก็อตเอ้ยไม่ใช่โนเดเยสโหดเยสก็อตนะครับ
อืม <laughs> สกอร์อาจจะพลิกกลับมาเป็นเจ็ดสี่แล้วนะครับเกมนะ
อืมก็น่าจะชนะแบบประมาณเจ็ดสี่นะครับป่าอาร์มก็น่าจะยิงได้แค่นั้นหรือเปล่าแต่แต่ก็ไม่ได้โหดนะแต่ว่าป่าอาร์มก็มีฝีมืออยู่นะแต่พี่แบงก็ไม่ไม่โหดหรอกจริง
คนต้องเชียร์ใครแล้วครับคุณดูได้เชียร์แปะวัดดวงแล้วครับ เอฟ ซี แปะวัดดวงอย่าอย่ามาร้องให้ขอร้องให้ผมแบบไปอ่อนให้แปะวัดดวงแล้วครับอืมแค่นั้นแหละ
ไม่ต้องไม่ต้องอ่อนครับไม่ต้องอ่อนครับอันนี้คือแบบเอาจริงเราได้แค่นี้เองหรอ
เต็มที่เลยครับวัยรุ่นเต็มที่เลยครับเอากินเลยเอากินเลยอะไรครับจังหวะนี้แป๊บนึงมันจะเข้าหลังหรือเปล่าอู้หมวกพังแล้วจังหวะนี้เอาไงมันจะโดน
ลูก้าเอาจริงหรือยังเรา อะไรอ่ะอะไรอ่ะสวนหัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ยิงเข้าหรือเปล่าด่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ของคุณนางเล่นโปรอ่ะเกินโปรเลือดอ่ะโอ้ไม่ไหวเลย
กูก็อัดตัวเกินว่ะ
อ่ะโอ้
เอ้ยคุณคุณคุณอย่าพูดโปรเลือดออกคลิปดิครับอันนี้มันเป็นสคริปต์ใหม่ที่ผมใช้อะเนี่ยเออมันเพิ่งมันเพิ่งจะนำเทรนเออจะไปพูดออกคลิปทำไมอ่ะอู้
อุ้ยคุณคุณจะพูดนะครับ อันนี้อันนี้คือสกิป
เอาเปรียบคนอื่นละเล่นแบบนี้คือไม่ได้เท่เลยนะครับผมเล่นแบบว่าโอ้
เอา
อะไรอ่ะเล่นแบบ
ลองไม่ได้เท่เท่นะครับ เอฟ ซี เขาชอบ
เอฟ ซี เขาชอบอัดตัวอย่างนี้นะครับ
ยุคสมัยอัดตัวมันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับคุณจะไปสร้างยุคสมัยอัดหัวอะไรเลยเถอะ เอาอะไรเส้นเคล็ดหรือเปล่าครับมึงจ้าเส้นเอ็นเป็นตะคริวหรือเปล่า
อ่านให้เฉยๆครับสงสงสารสงสารเดี๋ยวตะกอมันจะค้ำคอเกินไปอ่ะทุกคน
สงสารปะ สงสารปะเปล่า
ก็จะเจอซ้ำไปหน่อยดีครับในคลิปส่วนใหญ่ผมเห็นไปตบเขาเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์อะไรเงี้ยนะแต่พอเจอแบบว่าดวงก็ตึงไม้ตึงมือตึงแบบ
ตึงเท่ากับอัดตัวนะครับพี่แป๋มวัดดวงของเรานะครับคุณดูเลย
อืมตึงเท่ากับอัดตัวใช่อัดตัวเท่ากับตึงครับ
เออ
คนดูต้องคอมเมนต์ว่าอัดตัวเท่ากับตึง
ทุกหรือเปล่า
ก็อีกเกมได้ครับก็ตอนนี้ก็ชนะสามตาติด
ก็เมื่อกี้ชนะสี่ตาติดแล้วก็แบบว่าอยากอยากให้สกอร์เสมอเลยแบบว่าไล่เลี่ยอะครับไม่อยากชนะขาดลอยอ่ะเดี๋ยวคุณแปมร้องไห้
ก็ อ๋อ ก็เมื่อกี้แพ้สามเกมติดนั่นน่ะ
นะครับมันเป็นจะแบบปาอาร์มจะไหวหรือเปล่าปะ
เฮ้ยเขาเขาเล่นปืนอะไรวะดูกันดูดิเขาเล่นปืนอะไร
อ่าไม่รู้ผมดูไม่ได้ผมดูไม่ได้ครับ อุ้ยนี่ไงครับเม็ดเดียวเลยดี
ไม่หวานนะ
ผมฟังเสียงเขาไม่ออกเลยนะครับคุณดู
<laughs> เดี๋ยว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 พี่จะให้ลูก้าพากแทนป๋าอาร์มแล้วนะครับผมก็กดหลายเม็ดอ่ะก็แบบเสียชื่อเสียงคุณนั่นน่ะเออ
เสียงเขามันแบบเป็นแบบ เออกดแช่เลยนะนั่นน่ะเออ
เออกดเสียชื่อเสียงป๋าอาร์มนั่นน่ะไปกดเขาอะไรเขาหลายเม็ดอ่ะไปกดฮอตตัวเขานั่นน่ะเออไปกดกดฮอตตัวแป๋มวัดดวงโอ้
ไม่พี่แปมฟังผมพี่แปมฟังผม แต่เกมก็ไม่ได้สั่นนะว่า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 เราต้องกดเม็ดเดียวนะแต่เกมก็ไม่ได้สั่นนะใช่ไหมป๋าอาร์มใช่ไหม
ครอบครัว ใช่พูดถูกพูดถูกพูดถูกครับพูดถูกกับโอ้โคตรรักเลยอ่ะ
อุ้ยแต่ป๋าอาร์มก็ไม่เท่าไหร่นะเขาไม่เท่าไหร่นะไม่เก่งเหมือนในคลิปเลย
อ่าไอ้นี่ไอ้นี่เหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยม
ไม่ไม่เหมือนในคลิปนะว่าไหมลูก้าไม่เหมือนในคลิปอ่ะไม่เหมือนในคลิปก็เจอซ้ำไปด้วยดิครับ น้องๆคนดูอยู่ทีมอัดตัวหรืออัดหัวก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับป๋าอาร์มอาจจะเคยเจอตึงสุดในชีวิตก็เกมนี้แหละครับเนี่ย เอฟ ซี เขาอุตส่าห์รอดูคู่นี้ตั้งนานไหมไม่นึกว่าจะสกอร์จะแบบแพ้แป๋มวัดดวงขนาดเนี้ย
อุ้ย
ไอ้นี่เกิน
ก็ยิงกลางอากาศไปเลยสิครับเป็นไงลูก้าโดดยิงกลางอากาศวิชาเหินอากาศที่แป๋มวัดดวงเขาไปฝึกฝนมา
เฮ้ย ยิงได้ไงครับเนี่ย
มาครับคุณแปมผมจะไม่อ่อนให้คุณแปมเลยนะบอกเลยเกมเนี้ยผมจะเอาจริงละ
เดี๋ยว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 คุณใจเย็นๆนะคือผมยังไม่ได้เริ่มเอาจริงอะไรเลยนะนี่คุณจะเอาจริงแล้วหรอ
อ๋อ
ไม่ตึงมือเลย
เอาคุณแปมเอา
อุ้ย
โอ้ นี่เหรอครับราราชายิงหัวมาอัดตัวอย่างเงี้ยผมไม่เล่นต่อกรรมการกรรมการคนดูครับแต่มาดวงขอขอไม่สู้ต่อแล้วนะครับอย่างเงี้ยไม่ชอบไม่ชอบรับไม่ได้ครับอย่างเงี้ยเออ
ตามตาม ทำไมอ่ะ กลัวแพ้เหรอกลัวกลัวแพ้เหรอครับ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้กลัวแพ้ครับกลัวชนะครับผมแบบคุณอ่ะแบบไม่ไม่เหมาะจะมาหนึ่งหนึ่งกับผมอ่ะเนี่ยครับช่องนี้เลยช่องนี้เลยครับช่องปามช่องนี้เลยครับไม่เหมาะที่จะมาหนึ่งหนึ่งกับพี่นะครับเนี่ยพี่ขอกดออกไม่เล่นต่อนะครับคนดูฝันร้ายเห็นผีฝันดีเห็นผีครับ
อ๋อ ปิดละ